สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันฝนตกพรำๆเด้อจ้ะ กะไปซื้อหยังบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยหยังก็บ่มีมาขายดอกเพราะว่าฝนมันตก แต่ว่ากะ เฮ็ดขนมจีนจ้ะ ขนมจีนน้ำยาไก่เด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อจ้ะฝนตกฝนตกบ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้ะ ผักก็บ่ได้หยังได้ตั้งแต่บักแตงกับบักเขือ
อื้อหือ
เอาบักแตงกับ บักถั่ว พี่น้อง ยังบอกยังพวงจ้ะ ฉลองวันเกิดแม่อ๋อยด้วยจ้ะมื้อนี้ฉลองกับพ่อน้องเซเบอร์สองคน <laughs> ฉลองกันสองเฒ่าในวันฝนตกพรำๆมาได้จ้าผู้ใดสิเข้ามาอวยพรวันเกิดให้แม่อ๋อยได้เด้อผู้ใดเข้ามามื้อนี้ก็ได้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชม กินข้าวก่อนละบัดนี้ค่อยสวย ค่อยสวยขนมจีนนะพี่น้องเนาะ น้ำยาไก่แซ่บ เคฟสำเริงด้วยจ้ะ คุณสามีเป็นคนเฮ็ดน้ำยา สูสีกับปลาเล่เลย ลืมนำเสนอให้พี่น้อง ผัดกะเพราไก่จ้า ใส่หน่อไม้ดอง ไทยกับลาวกินนำกันคือเก่า ยาวยาว
พอดีไหม
แซ่บ สิสวยเลยเด้อบัดนี้ แซ่บๆพี่น้องกระดาษบ่มียอดกระถิน อันมียอดกระถินเนาะอร่อยมาก เราจะเป็นคนบ่ค่อยมักกินตีนไก่ปานใดขี้คร้านแทะพี่น้องแต่อันนี้เป็นหนังไก่ แต่ลูกชายเพิ่นอยากกินนำ มาแรกบอกพ่อซิเบอร์บอกว่าบ่ต้องใส่ตีนไก่นะพ่อว่าสิลักกินนึกว่าแม่นลูกบ่อยากเพิ่นละร้อยได้ยินพี่น้อง ไปเฮ็ดกลับมาบ่เห็นตีนไก่ก็เอาอีกแล้วเพิ่น กินเป็นเป็นพี่น้อง เบิดเฮ็ดละเป็นโลพุ่นเด้อน้อยๆนั่น กินเก่งกว่าแม่อีก ใบประกรูดไปกินรสเป็นยา มาเด้อมาเด้อมื้อนี้แม่อ๋อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดบุญใดดอกพี่น้องแต่ว่าได้ไปใส่บาตรอยู่ใส่บาตรให้แม่ เพราะว่าวันเกิดเฮาก็เป็นวันที่แม่ทรมานเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเป็นแม่คนก็สิฮู้ แม่อ๋อยบ่ได้มีวันเกิดวันอิหยังกับเพิ่นดอกจ้ะ เพราะว่าแม่อ๋อยก็บ่แม่นว่าบ่ให้ความสำคัญเด้อจ้ะแต่แม่อ๋อยคิดว่าวันเกิดของเฮาก็คือวันที่แม่เจ็บปวดแม่อ๋อยก็ไปใส่บาตรให้เพิ่น ตอนนั้นล่ะพี่น้อง แต่ถ้าฝนบ่ตก แม่อ๋อยก็สิไปใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็สิไปเฮ็ดสังฆทานจ้ะทุกปีแต่ว่าปีนี้ไปบ่ได้ดอกจ้ะแสะมากฝนตก ฝนตกหลายอีหลี สองมื้อติดกันแล้วพี่น้องตากผ้าก็บ่แห้ง ฉลองกับคู่ทุกข์คู่ยากนี่ล่ะจ้ะ อยู่กันสองเฒ่า คือเก่า บ่ว่าสิสุขสิทุกข์ก็ อยู่กันสองเฒ่านี่ล่ะจ้ะ โอ้ย เฮ็ดคืออีหลีเด้ พ่อใหญ่เลิงพ่อใหญ่เลิง
เผ็ด เผ็ด
สิสุขสิทุกข์ก็ ขบหัวกันอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ทิ้งกันบ่ได้ดอกมันลงเรือลำเดียวกันแล้ว
แซ่บแซ่บ
อันแม่อ๋อยสิเป็นคนบ่มักกินนั่น บ่มักกินเอามือกินปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันนั่นมันเลอะมันเทอะ ขอประทานโทษหลายๆบัดสิว่าเอาคือบ่กินมือ ผู้เพิ่น แม่อ๋อยมักเบิ่งคนกินมือจ้ะ มักมัน แต่ว่าเจ้าของมันกินแล้วมัน เนอะมันหนะ แล้วตำบักกอแล้วมักกินมือ
กินไก่แซ่บๆ
มักกินกระชาย ผักนั่น สับไก่ใส่สัมผัสมันนัว สับไก่ใส่น้ำ ไก่แต่เพิ่นซื้อมาเมื่อแล้วพี่น้อง กินบ่ทุกอย่างหรอก กินหอดปลาเล่เด้ ใส่น้ำยาไก่ ซื้อพายุกับบ่มีผู้ใดอยากเอ่ยซื้อพายุ <laughs> พายุลูกนี่ซื้อ บ่อยากเอ่ยเลยพี่น้องเอ้ย
คืออะไร
<laughs> บ่เอ่ยดอกพ่อ พี่น้องเพิ่นรู้ดี
แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มแกวะ
ลูกโดดบ่ไหว ไปแท้ ไป
เดี๋ยวอุ่นเติมน้ำอีกหน่อยนะ
มันเติมน้ำเงิน
อืม
แบบนี้เส้นน้องเอง
อืม
ถ้าน้ำหาแค่นมกิน มันจะน้ำอย่างเดียวแล้ว ก็อยู่ มันอยู่ไปแล้วนัวแซ่บ ปลาแดกมันกว่ำพี่น้อง พ่อน้องเซเบิร์ยกปลาแดก กวมเบิดเลย <laughs> ความลงหมอ เลื่อนอีกนิดหน่อยนึงก็บ่ได้พี่น้อง ถ้ามันไปหอดมืออื่นมันตรงเลย วันที่9เสาร์ที่9เลย อันนี้เป็นเสาร์ เก้าที่เก้าวันศุกร์จ้ะ <laughs> บ่ตรงปานใด อีกหน่อยนึงก็บ่ได้ มาเลยพี่น้องเอ้ย มาเลยมาเด้อแซ่บหลาย เห็นยายเพ็ญกินแล้วอดบ่ได้ ยายเพ็ญเอ้ยจัดน้ำหน่อยเด้อ ยายเพ็ญแล้วนั่งกินเห็นแล้วกินละอยาก เอาขึ้นไป เขาจานนึงเลยกินจานนึงหมดก่อนไม่เอา เชื่อ เอาอันนี้ไปใส่แล้วพ่อ
โอ้กินเลยยังไม่อิ่มเลย
เดี๋ยว
เออพอแล้วเหรอ
แม่พอแล้ว
กินหน่อยอร่อย
เอากระเด็นไปเลยเนาะบัดนี้ไก่ หาเจอบ่เนาะ
มีเนื้อสับด้วยอร่อยนะ
นัว เอาอยู่เอามา
เอาน่องนี่ไหม
เอาอยู่
เนี่ย พอแล้วใช่ไหม
บ่ไปกินข้าวต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาติดตามรับชมแม่อ๋อยขอให้เป็นกำลังใจกันตลอดไปถึงยอดวิวบ่เพิ่มบ่มีคนเขามาเบิ่งแต่ก็มีเพื่อนเก่าๆแวะเวียนเข้ามาบ่เป็นหยังจ้าแม่อ๋อยดีใจที่ได้มีเพื่อนใหม่ ผู้ใดที่เขามาก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดที่ยังอยู่นำกันตั้งแต่เริ่มต้นก็ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย